สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทานมื้อเย็นอาหารเต็มโต๊ะเลย
บอสอันนี้เราจะเวฟไหม
เราอยู่บ้านบอสนะคะ
บอส
ตอนนี้เราอยู่บ้านบอส
เวฟไหม เวฟสักหนึ่งนาทีไหม
ครั้งที่สองนะคะ
ใช่แล้วอย่างกินงี้แหละ
มี
เนี่ยอร่อย
อาหารที่เราชอบก็จะเป็นส้มตำเด้
อ๋อ โอเค
อนี่ก็อยู่ในบรรยากาศนะคะ
เวฟหมดแล้วใช่ไหมเออเวฟสิงั้นอ่ะ
มันเวฟแล้ว
เป็นเป็นกระเบื้องเวฟได้
สวัสดีค่ะไดมอนด์
มันเวฟอยู่ปะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ ดูดูดู
ว้า ว
ไก่
ไก่จานใหญ่มาก
เวฟ
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วที่รักทุกคนท่านรองประธาน อบไก่ทำกับข้าวให้เราทานมีที่นี่ที่เดียวค่ะ มาด้านนี้นะคะ เราก็จะมาดูลูกๆตำบักฮุงนะคะอ่าอันนี้แม่ครัวนะพี่เยา
มาดูสิคะมาดูมาดูค่ะ
อันนี้พี่เยา
มา
กินถ้าจะหมด
มาดูค่ะ
อ่า ฝีมือตำส้มตำ
ตำทีไรอร่อยทุกทีเลย
อ่าตำอร่อยหอมหวนมากเลยทุกคนค่ะหอมมากดูอาลีลาโอ้โหนะคะ ตำทีไรไม่มีเหลือนะทุกคนหมดทุกรอบเลยนะคะขายดีส้มตำเนาะ อร่อยนะคะนี่นะคะ รสมันกินหอมหวนนะคะ รสชาตินี้อร่อยไม่แพ้ภัตตาคารเลยเด้อพี่น้องค่ะนะมาที่นี่โชคดีมากๆเลยนะคะ
นี่ไงพี่ตาไปเอาไปสองขวด
นี่ค่ะ นะคะแล้วก็จะทานมื้อเย็นกันนะคะ ทานมื้อเย็นด้วยกันที่
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรมันไม่ใช่
คอนโดของท่านประธานนะคะ
จิ้มมีโต๊ะนั่งนี่นา
ที่อยู่พัทยานะคะ วันนี้เราก็มา
แล้วก็เอาโต๊ะไปนั่งกันได้
ดูนะคะว่าท่านซื้อคอนโดใหม่นะคะ
อันนี้มันไม่ใช่ที่จิ้มมันเหมือนลิ้นเราใช้ถ้วยรอง
ทานข้าวกัน โอเคนะคะที่รักทุกคนก็เก็บบรรยากาศดีๆมาฝากเท่านี้นะให้เห็น
เหลือทิ้งเลยเหรอหนู
ติดตามไว้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะสิ่งดีๆเราก็จะนำมาแบ่งปันทุกคนนะคะ
ทิ้งไปเถอะ
วันนี้จานน่าจะพออยู่
สวัสดีค่ะ